ที่ห้อยหรือที่แขวนฝักบัวมันหลวมนะ จริงมันมีพุกอยู่ แต่ว่าเอาออกไปแล้ว เพราะว่า มัน ปูกระเบื้องแบบมันไม่มีปูนนะข้างในเจาะเข้าไปก็เป็นโพรงเดี๋ยวจะ แก้กันด้วยวิธีไหนมาลองดู ก็ได้ไม้นะครับวิธีผมนะ ได้ไม้เหลามาให้มันฟิตๆหน่อย ตรงที่จะเข้าไปก็แหลมๆหน่อยส่วนที่ไม่น่าจะถึงก็ปล่อยไว้ตี นะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเอาค้อนนะครับ ก่อนจะแย่ไม้ก็ทำความสะอาดรูก่อนนะครับเศษอิฐเศษกระเบื้องที่มันแตะข้างใน จะได้เข้าไปได้ลึก ไม้ผุ ตีเข้าไปเลย ข้างบน อันนี้สุดแล้วไม้ก็ผุด้วยเศษไม้นะครับเอาเศษไม้ไม้ไผ่ได้ยิ่งดีนะไม้ไผ่ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวตีออก ยังไม่แน่นเอาอีก เห็นไหมเสียงกระเบื้องดังป๊อกๆเลยข้างในมันกลวงมาก ต้องระวังนะครับเดี๋ยวตีเพลินเดี๋ยวกระเบื้องแตก โอเค ตัวช่วยครับ สว่านแบบปรับ torque ได้ผมปรับไปที่แรงสุดเลยนะ โหมดขันสกรู อันนี้อยู่ข้างล่าง ลองดูด้วยกันลุ้นเลย เข้าไหม เฮ้ยเอียงเอียงเอียงเอาใหม่เอาใหม่ต้องเจาะนำก่อนนะ แต่ไม้ไม่ torque ไม่ต้องถึง20ก็ได้นะ ไม้มัน อันนี้ด้วย เข้าไปแล้วครับ ส่วนใครที่ไม่มีสว่านแบบนี้ก็ ใช้ไขควงมือก็ได้ครับไขควงมือก็ได้แต่จะ ช้าหน่อยนิดนึง อีกตัวหนึ่งไปไหนเนาะ ได้แล้วครับอันนี้สกรู ขาวไม่มีเอาสกรูดำยิงไม้เลยยิงได้เหมือนกันครับโดยตรงเลยยิงไม้ เอาพออยู่ครับ เพราะไม้ผมผุ แน่นขึ้นแล้วครับ แน่นขึ้นแล้ว
เชียวเชียวโกวะ
เดี๋ยวยิงเข้าไปอีก หรือว่าอาจจะดึงออกมา โอเค ก็ประมาณนี้ครับ วิธี แก้ไข ที่ยึดที่ห้อยฝักบัวแล้วมันหลวมแล้ว ผนังที่ปูกระเบื้องมันเป็นโพรงนะ เพื่อนๆมีวิธีไหนที่มันเจ๋งกว่า หรือว่ามีวิธีไหนก็แชร์กันได้ครับ ไม่โยกแหละ โอเค